สนามท่าพุทราเห็นไหมข้างอบต
มาดูครึ่งเวลาหลังต่อครับครึ่งเวลาแรกสีกรมท่าครับ
มันมีข้างในสนามเล็ก
นิคมจูเนียร์จะบุกจากขวาไปซ้ายจากหน้าจอ สีส้มธิดาดอย FC ผู้ตัดสินที่1อมรธรรมผู้ตัดสินที่2ปัญญากำหนด
บอลมันไม่
ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันอาจารย์พยนต์ภักดีภูวนาถนะครับ
ก็จับ
แล้วก็ร่วมด้วย
มันมี
เพื่อนๆพ้องน้องพี่ลูกๆหลานๆครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ไปไหนมันมีราศีมันอะไร
เกมกำลังจะเริ่มครับครึ่งเวลาหลัง
สองสนามบอล
ผู้ตัดสินอมรธรรมเช็คความพร้อมปาทวีเริ่มเคลียร์บอลเล่นก่อนครับธิดาดอย สีส้มบุกจากซ้ายไปขวา อ๋อครับลูกนี้ ผู้ตัดสินให้ทางฝั่งนิคม
ยังปล่อยให้น้องไปเก็บเอง ไอ้บอสไอ้เหี้ย
เอาแล้วสนามนี้
ก็ยังไม่พร้อมแล้วก็ลงช่วยสลับมาช่วยสนาม
ได้ทุ่มครับนิคมจูเนียร์ ทุ่มไกลเข้ามา จังหวะตกสองจังหวะสองส่งเองคิดเอง อ้าวธิดาดอยจับบอลลั่นออกมาครับได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งทางฝั่งทีมนิคมจูเนียร์ครับ
บอลอ่อนนะ
นิคมจูเนียร์ จะทุ่มมาได้ไหมลูกนี้ศิรภพพยาธรรม
ยกขาครับสีส้มบนทุ่ม
ยกขาสีส้ม เปลี่ยนข้างทุ่มครับธิดาดอยจะได้ส้มครับลูกนี้
กระเป๋าดูล้นเลย
เดินหมายเลข13พานุวัฒน์พ่วงแก้ว
ล้นแล้วในกระเป๋า
พานุวัฒน์พ่วงแก้วทุ่มมา
ใส่จนฉีก
เอาลูกนี้โดนตักไปมาลูกนี้ ฉกไปได้ครับลูกนี้ศิรภพทยาธรรมยิงไกลโอ้ยชนเสาสองเกือบไปเหมือนกันลูกนี้ ไปแล้วศิรภพทยาธรรมยิงซ้ายบางทีแม่ ผ่านเสาสองไปอีกเหมือนเดิม
เป็นเงินล้าน
ผ่านหน้าประตูไปครับ ก็ถือว่าจบด้วยการยิงขยันยิงครับ บราซิลเมื่อคืนก็แพ้ลูกโทษโครเอเชียไปนะครับฟุตบอลโลกแชมป์โลก5สมัย ตกรอบ8ทีมครับ
โดนนับ
แฟนบราซิลก็คงจะเสียดายกัน
นับหน่อย
ทั้งโลกนะครับ
นับ
เพราะมีอยู่ทุกประเทศครับแฟนบราซิล
ไม่เชื่อ
โครเอเชียก็มา ก็เล่นดีโครเอเชีย เอานี่ผู้รักษาประตู ทีมผู้รักษาประตู ไปอีกแล้วธีรเดชแสงหนูพลิกได้ไหมไม่ใช่หมายเลข11ครับอดิศักดิ์การครุฑ โอ้ออกไหมตรงนี้ แต่มุมของทางฝั่งทีมนิคมจูเนียร์ครับ ชยาภาธนูชัย
อังคารหายไปจันทร์อังคาร
ชยาภาจะเปิดลูกนี้ขึ้นมา
จันทร์อังคารพุธจันทร์พุธ
ชยาภาธนูชัยเปิดลูกนี้ โอ้โหมองข้ามการแบบเผาขนแบบไม่น่าเชื่อครับตรงนี้ศิรภพทยาธรรม
ทำไงก็ไม่รู้หัด
เปลี่ยนเพื่อนออก หมายเลข9ออกครับหมายเลข9ของ ธิดาดอย12เข้า9ก็คืออัครวิทย์แซ่จ๋าวครับ มาจากจังหวัดตากหรือเปล่าฮะ นิคมจูเนียร์
เด็กมันไม่มีแบบ
ได้บอลเลย
เจ็บจริงไหม
ธีรเดชแสงหนูขึ้นหลังมาเอ้าธิดาดอยตัด เอาบอลลงไปได้ตรงนี้พานุวัฒน์พ่วงแก้ว พานุวัฒน์แม่ตามประกบ
จะได้รู้เนาะ
ผู้สาประตูยังไม่เห็นเบอร์ครับ หมายเลข1เหมือนจะเป็นวงศกร นิรัตนานนท์
พวกบอลเด็กแล้วไม่มีเด็กในสนามเนี่ยคุมง่าย ระวังเรื่องโค้ชกับผู้ปกครองเดียว ก็เป็นนะ
ฟรีคิกของทางฝั่งทีมนิคมจูเนียร์ครับมีผู้เล่นหมายเลข16ยืนอยู่ครับ16ไม่ได้เอาละพี่พัฒน์โอ้ยเกือบได้ลุ้นเหมือนกัน แถว2มาไงศิรภพทยาธรรมล็อกหลบ ไม่ผ่านธิดาดอย สกัดเคลียร์ออกมาได้ครับตรงนี้บอลทุ่มของนิคมจูเนียร์ นิคมจูเนียร์จะทุ่มครับตรงนี้ ละพีพัฒน์ขุน
มันต้องจัด
พักนาทุ่มเข้าไป
คือปีหนึ่งเราจัดครั้งหนึ่ง
ทันไหมตรงนี้ชยาภาธนูชัย
ใหญ่ ก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันมีจัดอย่างนี้ทุกปีเขาได้เตรียมทีมแล้ว
ไม่ทันครับ โดนผู้เล่น ศิวกรคงอินของธิดาดอย
อย่าง บอลเพชรจูเนียร์
ทำบอลหลุดออกไป
ผมก็ไม่จัดอ่ะ ไม่รู้อะไรยังไงเลยครับ
เมื่อก่อนที่ว่า
ได้ทุ่มครับทางฝั่งทีมนิคมจูเนียร์ชยาภาธนูชัย
ครับ
ส่งมาลูกนี้ ธินพัฒน์ทนทานบล็อกหลบมา
สุดท้าย
ให้มาที่
ท้ายเนี่ย
กิตภาสโดนฉกไปแล้วมา ชยาภาโอ้ลูกนี้แม่ผู้สาประตูเร็วครับพีรพัฒน์อูไทย พีรพัฒน์อูไทย
แข่งต่อไปใช่ไหม
อย่าง 1-0 เหมือนเดิมสกอร์ เปิดแปลกมาหน่อยครับตรงนี้
เช็คแล้วนะ
ทันไหมตรงนี้ไม่ทันครับผู้เล่นของธิดาดอย
พี่เทนครับสนามนี้พี่เทนสนามนี้
ผู้เล่นหมายเลข ฮะ
ชื่ออะไรชื่อสนาม
โอเค เสื้อสีอะไร
สีน้ำเงิน
เขียนเลยเขียน พยายามเขียนสีเสื้อทุกทีมเลย
อย่างนั้นเขาบังคับโรงเรียน
ยิงไกลโอ้โหเซฟด้วยเท้า
ส่งปุ๊บ
จังหวะสอง
มี
ไขเป็นของใครครับเคลียร์ออกมาได้ไหมลูกนี้ ธิดาดอย เปิดโต้กลับมาลูกนี้
อย่างเงี้ยมันก็
กิตภาสไกลสวนแม่ลูกนี้
จัดเวลานี้
บอลออกครับกิตภาสไกลสวนจะทุ่มครับ
มันก็จะเตรียมทีมไว้
กิตภาสไกลสวนของทางฝั่งทีมธิดาดอย FC ทุ่มไป อ้าวลูกนี้แม่ บอลทุ่มเด็กงงฮะไม่มีไม้แต่ได้ยินเรียกชื่อ <laughs> เปิดไกลออกมาโอ้โห ออกครับตรงนี้
เป็นคะแนนนะหนึ่งสายอ๋ออันนี้เป็นน่าจะเป็นเนาะ นี่มีแค่
เสื้อสีอะไรรู้ไหม เสื้อสีอะไรทีมเนี้ยเขียนสีเสื้อด้วย
17
เสื้อสีอะไร
ได้อีกเนาะ
ไม่รู้เหรอ
วันนี้ถ้าน้องแค่สอง
ไม่รู้เหรอ
ทีมแพ้เจอทีมแพ้ ปีเดียว
เที่ยงได้ปรับมาไหมเที่ยงได้ปรับมาไหม
เขารอไปซื้อถ่านก่อนพี่
ไม่ยังไม่ได้ปรับใช่ไหม
ยังไม่ทำอะไรเลย รอชาร์จถ่านอยู่ทำไม่ทันก็ไปซื้อใหม่ 11มันจบนี้เลยพี่
อ๋อ
11มันจบแค่นี้จบแค่นี้ไม่ใช่จบแค่นี้11
โอ้โหลูกนี้
จบแค่นี้เลย
เปิดไปคลุกคลิกหน้าประตูโอ้โหเคลียร์ออกมา
ชนะเข้าชิง เพราะมันจบแค่นี้11 นาที
ปึ๊บ โอ้โห
มันมีแค่12
จากประตูเปิดไกลมาครับแม่ เอาจ่ายมาเข้าทางเลยครับตรงนี้ เสียไปเหมือนกันธิดาดอย สัดไกลเลยกันเอ้า อุตสาห์ดูตะครุบไว้ได้ครับลูกนี้ พีรพัฒน์อูไทย พีรพัฒน์อูไทย
มันมีแค่4 ทีม
เปิดไกลออกมา
มันมีสองสาย
โดนมงโต้ใครถึงก่อนครับธิดาดอย เจอนิคมจูเนียร์ ธีรพัฒน์ เป็นประยูน ธิดาดอยได้ทุ่มครับ ธีรพัฒน์ทำบอลหลุดออกมาธีรพัฒน์เกี่ยวไม่ทันครับตรงนี้ธีรพัฒน์จี้มาขวามา ให้สั้นๆไปโอ้โหเสิร์ฟติดเอาตรงนี้
ไปหาตัวไม่ได้
เริ่มเล่นใหม่ครับทางฝั่งทีมนิคมจูเนียร์ บอลอยู่ที่กองหลัง โอ้โห โอ้เวิร์ครับจังหวะนี้ใครถึงก่อนครับ โอ้โหบล็อกเข้ามา
บอลน้ำเงินทุ่ม
ได้ทุ่มครับ ศิรภพชยาธรรมจะทุ่มลูกนี้ขึ้นไป ศิรภพทุ่มไปแม่ตรงนี้ ใครถึงก่อน เอาแย่งกันเองไหมตรงนี้ มาศิรภพยิงอาจเข้าไปแม่ออกไปตรงนี้ ได้ทุ่มครับ ศิรภพชยาธรรมทุ่มเข้าไป โอ้โหผู้สาประตูคว้าไม่ทันครับแม่ตรงนี้ พีรพัฒน์อูไทย เป็นไงส่งคืนหรือไง
ใช้มือนอกเขต
อ๋อนอกเขตนะ นอกเขตเสียฟรีคิกให้ทางฝั่งทีมนิคมจูเนียร์ ได้ฟาวใกล้ประตูสุดๆนะครับลูกนี้ ชยาภาธนูชัย ชยาภาธนูชัย ไม่เปิด ยิงได้เข้ามาเลยครับแม่เข้าหน้าต่างครับทางฝั่งทีมนิคมจูเนียร์สกอร์ยังเท่าเดิมครับ1-0 สีกรมท่านิคมจูเนียร์นำอยู่สีส้มธิดาดอย FC น่าจะมาจากอำเภอแม่ทะจังหวัดตากหรือไม่ต้องถามคุณครูพิยนต์ เปิดออกมาตรงนี้ พักบอลไปได้ยกหนีไปได้ เบียดชิงแม่เหลี่ยมดีครับจิ้มไปสวยมากตรงนี้เอาบอลลงมาเลยครับธนพัฒน์ทองเกต ธิดาดอยสกัดเคลียร์ทิ้งยาวออกมา บอลทุ่มของนิคมจูเนียร์ครับ นิคมจูเนียร์ จะได้ทุ่มครับโดยลพีพัฒน์คุณพักนาลพีพัฒน์ทุ่มไป ตรงนี้ชยาภาธนุชัยเอาบอลลงไม่ได้ครับตรงนี้ บอลไป
ว่ามาเล่นทีม
ล็อกหลบสวยเหมือนกันลูกนี้
เรากระเป๋า ผมอะ
ธนพัฒน์ทองเกต
เบอร์8
ไม่ตรงกรอบ
สีเหลืองอะ จำได้ไหม
ยัง 1-0 เหมือนเดิมสกอร์
ได้กระเป๋าผมมาละ
เหลือประมาณ5 นาที
ผมที่อยู่ทะเลที่ผมไป2 วัน
ก่อนทดเวลา บาดเจ็บแต่ช่วงนี้ยังไม่มีบาดเจ็บมากนะ
ที่วันหลังๆพระท่านมาแทนเขาว่า
น่าจะยังไม่มีต้องตามมันอีกทีนึงชยาภาธนุชัย ชยาภาล็อกกระชากหนีไปได้ฝั่งขวา ไม่ผ่านกองหลังของ ธิดาดอย FC ครับผู้เล่นหมายเลข12ทีริสแซ่สิน สกัดออกไปครับ นิคมจูเนียร์จะได้ทุ่มครับ นิคมจูเนียร์ทุ่มเกี่ยวบอลลงมาได้ เปิดเข้ากลางมาครับตรงนี้ ตะโกนเกียรติ สัตว์ไก่ไปติดบอลกันลูกนี้ศิลภพชยาธรรม บอลมาถึงชยาภาไหม
ขนมลูก
ธิดาดอยตัดบอลมา โดนเข้าฟาวครับลูกนี้
เออไปถอยไป
ฟรีคิกของทางฝั่งทีม ธิดาดอยเรายิงไกลไปแม่ตรงนี้ วิ่งต้องวิ่งรีบกลับประตูตัวเองครับ กลัวจะโดน ยิงยาวครับ เคลียร์ทิ้งออกไปได้แทนครับแม่ตรงนี้ตัวเล็กเก่าครับ ของทางฝั่งธิดาดอย
เช็คกันแล้วอะ ปล่อยไป
ได้ทุ่มครับนิคมจูเนียร์ศิลภพชยาธรรม ศิลภพชยาธรรมทุ่มไปตัวเล็กสกัดมาได้อีก ศิลภพยังจับบอลได้ครับศิลภพชยาธรรม ทันไหมตรงนี้ จับบอลไม่ทันครับลูกนี้ธิดาดอย FC โดยธินพัฒน์ทนทาน นิคมจะได้ทุ่มครับลพีพัฒน์ขุนพักนาจะทุ่มลูกนี้ขึ้นไป
วางตัวโต๊ะ
ลพีพัฒน์ทุ่มไกลเข้าไป โอ้โหนี่
รุ่นเราได้รุ่นเราแก่ มีนมกินแล้ว
แถวสองยิงไกลแม่ติดบล็อกไม่ได้ครับตรงนี้ บอลมาถึงใครเอ่ย แล้วพีพักคุณพักหน้าข้อขวาไป อ้าวตามทันไหม ล็อกหลบมาได้ครับลูกนี้ธนพัฒน์ทองเกต
โอ้ว่าไปอย่าง
เปิดลูกนี้โอ้โห
เปลี่ยนเบอร์อะไรครับ ไอ้นมเปลี่ยนเบอร์อะไรเอ่ย
ครูเขาบอกให้มาก่อน
อ๋อมาก่อนยังไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ครูเขาบอกให้มาก่อน
ถ้าพร้อมบอกเด้อ
ออกเส้นหลังไป
ดูอีกกัน
ฝั่งนี้มากันยัง
ฟ้ากันน้ำเงินได้ไหมไม่ใช่ใช่เหรอหรือ
ครับช่วงท้ายเกมใกล้เข้ามาแล้ว ให้เพื่อนออกก่อน โอเค
ถ้าเจอกันไม่ถาม
ไปแล้วครับหมายเลข11ลงไปครับธิดาดอย สุภกิจจันแสงโอ้โหตรงนี้ หญิงกายครับชยาภาธนูชัย สีน้ำเงินนี่ใคร ข้างหลังเขียนว่าอะไร FC นะ ข้างหลังนะเสื้อ
น้อง
หนัง FC
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กล้อง
กองใช่ไหม น่าจะมาจากปางศิลาทองมั้ง ผมจะได้เอารายชื่อถูก
กล้องหรือต๋อง
น่าจะกองมั้ง ฝั่งนี้ เปิดติดผู้เล่นหมายเลข8ของธิดาดอยออกไปครับ8ศิวกรคงอิน เอาตรงนี้ บอลมาได้หรือไม่ครับ ปรเมศ เป็นบริกลาง สาประตูครับจะเปิดลูกนี้ขึ้นมา เปิดโอ้โหนี่ ไปได้หรือไม่แม่ เกี่ยวพลิกได้ไหมตรงนี้นิคมยังได้บอลอยู่ครับ ไหลขึ้นหลังไปตรงนี้สกลเกียรติ นามสกุลไม่ออกว่า สะสมทรัพย์หรือเปล่า ศิลภพชยาธรรมคืนหลังมา พิพัฒน์ขุนพักนาเปิดไปติดผู้เล่น ศิวกรคงอินของธิดาดอยออกไปได้ทุ่มครับนิคมจูเนียร์ และผู้ตัดสินอมรธรรมปัญญากำหนด ขอลูกวิดหมดเวลาการแข่งขันครึ่ง เวลาหลังคู่แรกสนามหนึ่งผลปรากฏว่าเสื้อสีกรมก็เก็บ3คะแนนแรกไปได้ครับนิคมจูเนียร์1-0จากผู้เล่นหมายเลข6ธีรเดชแสงหนูครับ คู่ต่อไปต้องดูโปรแกรม เพราะว่าไมโครโฟนยังไม่มี